มีที่มีเงินก็เกิดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็ให้เราเข้าไปแข่งขันในตลาดนะครับโดย SME หรือประชาชนบางส่วนในสภาพความเป็นจริง ก็ยังพอมีที่ดินหรือหลักประกันอยู่นะครับ แต่ไม่สามารถได้รับอนุมัติสินเชื่อด้วยต้นทุนที่ถูก เราก็เลยเกิดโครงการเป็นโครงการของธนาคารเอง ชื่อสินเชื่อตอนนั้นเรียกว่ามีที่มีเงินนะครับ ในชั้นนี้เนี่ยพอหมดสถานการณ์โควิด เราก็จัดตั้งเป็นบริษัทลูกของเราเอาสินเชื่อตัวเดิมนี่นะครับ คือสินเชื่อมีที่มีเงิน เป็นการให้สินเชื่อโดยดูหลักประกันเป็นหลักนะครับ ด้วยดอกเบี้ยในราคาที่ต่ำ กว่าธุรกิจการให้สินเชื่อของ non bank นะครับเข้ามาปล่อยในสินเชื่อที่เรียกว่ามีที่มีเงินดูที่ดินเป็นหลัก หลังจากนั้นก็จะก้าวเข้าไปสู่สินค้า Product ตัวที่ 2 ก็คือ ขายฝากนะครับ ซึ่งก็ได้รับผลกระทบมากนะครับคนที่เข้าขายฝากปัจจุบันก็ดอกเบี้ยแพงจริงๆ 15% 20% 30% นะครับก็เข้าไปทำธุรกิจขายฝากนะครับ ดอกเบี้ยก็เลขตัวเดียวต่ำๆนะครับ เพื่อเข้าไปให้สินเชื่อนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะทำสินเชื่อส่วนบุคคลด้วยครับ เป็นระยะที่ 3 ครับ
ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่ทางออมสินมาชวนให้เรามาร่วมลงทุนในโครงการมีที่มีเงินนะครับซึ่งก็ตรงกับเจตนารมณ์แนวการดำเนินการของทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งอยู่ด้วยนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าโครงการนี้นะครับภายใต้3ประสานของ3องค์กรนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่มองเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับก็เชื่อว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้
จริงๆเราก็ถ้าดูเราก็ดูแลรากหญ้ามาโดยตลอดนะครับ เรามีปั๊มสหกรณ์ปั๊มแรก 32 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้เรามีปั๊มสหกรณ์อยู่ 600 แห่ง นะครับ สมาชิกสหกรณ์เนี่ยรวมประมาณ 4 ล้านครัวเรือนนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าก็ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับว่ากลุ่มสมาชิกเหล่านั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมาใช้ Facility ในส่วนนี้อยู่นะครับแล้วรวมถึงลูกค้าเองด้วยนะครับ ต่อไปถ้ามีที่นะครับเข้าปั๊มแล้วเติมน้ำมันเติมเงินได้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผอ.วิทัยนะครับ แล้วก็ท่านสมพรนะครับที่ชักชวนบางจากก็ช่วยกัน ทำให้คนไทยเราเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าถึงเงินเข้าถึงสภาพคล่องได้ดีขึ้นนะครับ